เอาใส่แล้วก็บีบให้เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะเพื่อนๆแล้วก็ดุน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 นิ้วชี้ก็ใช้นิ้วโป้จิกไว้ เดี๋ยวจบ ถ้าสมคิดในช่องฟิตของเรานะคะนี่ ใส่ไว้แบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆปิดเรียบร้อย กลับมาที่เดิมนะคะ ไม่บานนะคะเพื่อนๆ ไปเลยนะคะเพื่อนๆจะทุลักทุเลนะคะสมคิดก็จะพาเพื่อนๆเดินไปนะคะ ทำแบบนี้นะคะเพื่อนๆ เราก็จะห่อให้หมดนี่เลยนะคะแล้วเราก็จะไปเก็บ ไปเลยนะคะเพื่อนๆจะทุลักทุเลนะคะสมคิดก็จะพาเพื่อนๆเดินไปนะคะ นี่เราก็มาต่อ EP 2 กันเลยนะเพื่อนๆแล้วก็ตักเกี๊ยวใส่แบบนี้นะคะเราก็ทำจับให้เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆนี่เราก็มาต่อ EP 2 กันเลยนะเพื่อนๆแล้วก็ตักเกี๊ยวใส่แบบนี้นะคะเราก็ทำจับให้เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆ ก็จะห่อให้หมดเลยนะคะเพื่อนๆเก็บไว้กินวันหลังนะคะจะได้ไม่ต้องมาทำบ่อยๆในช่องฟิตของเรานะคะนี่ ใส่ไว้แบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆปิดเรียบร้อย กลับมาที่เดิมนะคะ ไม่บานนะคะเพื่อนๆ ทำแบบนี้นะคะเพื่อนๆ เราก็จะห่อให้หมดนี่เลยนะคะแล้วเราก็จะไปเก็บ นิ้วโป้ง จะพาเพื่อนๆไปดูนะคะ เอาไปแช่ ช่องฟิตกันเลย ไปเลยนะคะเพื่อนๆ จะทุลักทุเลนะคะสมคิดก็จะพาเพื่อนๆเดินไปนะคะ ก็ให้ภาพบรรยายไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเพื่อนๆจะเบื่อเสียงสมคิดนะคะ อาจจะมืดสักหน่อยนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะลงไปเก็บ กันนะคะ ก็จะมีมืดๆหน่อยนะคะเพื่อนๆนะขออภัยนะคะเพราะว่าไฟ ก็เพลินไปนะคะเพื่อนๆ นี่เราก็มาต่อ EP 2 กันเลยนะเพื่อนๆแล้วก็ตักเกี๊ยวใส่แบบนี้นะคะ เราก็ทำจับให้เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆข้างเข้าหากันนะคะนี่นะคะยุ้มแบบนี้นะคะ จะได้ปลายไม่ ทำตามแบบได้เลยนะคะเพื่อนๆข้างเข้าหากันนะคะนี่นะคะยุ้มแบบนี้นะคะ จะได้ปลายไม่ ทำแบบนี้นะคะเพื่อนๆ เราก็จะห่อให้หมดนี่เลยนะคะแล้วเราก็จะไปเก็บใส่เปิดไหม้ตลอดนะคะ นี่นะคะก็ลงมาแล้วนะคะก็มาใส่ ก็จะห่อให้หมดเลยนะคะเพื่อนๆเก็บไว้กินวันหลังนะคะจะได้ไม่ต้องมาทำบ่อยๆ ไม่บานนะคะเพื่อนๆ โอ้ครั้งนั้น ด้านในนะคะทางในตัวสมคิดก็จะจิกไว้นะคะเพื่อนๆแล้วนิ้วชี้นี่ก็ดุนไว้กับนิ้วโป้งให้กดเข้าหากันเลย ข้างเข้าหากันนะคะนี่นะคะยุ้มแบบนี้นะคะ จะได้ปลายไม่ ไปเลยนะคะเพื่อนๆ จะทุลักทุเลนะคะสมคิดก็จะพาเพื่อนๆเดินไปนะคะ พอทำเสร็จแล้วเราก็ยุ้มสอง ทำแบบนี้นะคะเพื่อนๆ เราก็จะห่อให้หมดนี่เลยนะคะแล้วเราก็จะไปเก็บ ทำตามแบบได้เลยนะคะเพื่อนๆในช่องฟิตของเรานะคะนี่ ใส่ไว้แบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆปิดเรียบร้อย กลับมาที่เดิมนะคะ บีบให้แน่นๆนะคะแล้วก็เอานิ้วโป้งกดนิ้วชี้ดันไว้แบบนี้นะคะเพื่อนๆหมุนไปรอบๆค่ะ กดแล้วก็ ไปเลยนะคะ นี่นะคะแค่นี้ก่อนนะจ๊ะเพื่อนๆวิธีการในช่องฟิตของเรานะคะนี่ ใส่ไว้แบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆปิดเรียบร้อย กลับมาที่เดิมนะคะ ทำตามแบบได้เลยนะคะเพื่อนๆ ไปเลยนะคะเพื่อนๆจะทุลักทุเลนะคะสมคิดก็จะพาเพื่อนๆเดินไปนะคะโอ้ครั้งนั้น ด้านในนะคะทางในตัวสมคิดก็จะจิกไว้นะคะเพื่อนๆแล้วนิ้วชี้นี่ก็ดุนไว้กับนิ้วโป้งให้กดเข้าหากันเลย บีบให้แน่นๆนะคะแล้วก็เอานิ้วโป้งกดนิ้วชี้ดันไว้แบบนี้นะคะเพื่อนๆหมุนไปรอบๆค่ะ กดแล้วก็ ไปเลยนะคะ มันก็จะเป็นรูปติดกันแบบนี้ไม่บานนะคะเพื่อนๆ พอทำเสร็จแล้วเราก็ยุ้มสอง นิ้วโป้ง ข้างเข้าหากันนะคะนี่นะคะยุ้มแบบนี้นะคะ จะได้ไปไม่ดูไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆนะคะสมคิดก็ ไม่บรรยายมากนะคะเดี๋ยวเพื่อนๆจะเบื่อเสียงนะคะ จะรำคาญเอาค่ะเนี่ยก็ดูสมคิดไปเรื่อยๆจะพาเพื่อนๆไปดูนะคะ เอาไปแช่ ช่องฟิตกันเลย บีบให้แน่นๆนะคะแล้วก็เอานิ้วโป้งกดนิ้วชี้ดันไว้แบบนี้นะคะเพื่อนๆหมุนไปรอบๆค่ะ กดแล้วก็ ไปเลยนะคะ ทำตามแบบได้เลยนะคะเพื่อนๆ โอ้ครั้งนั้น ด้านในนะคะ ทางในตัวสมคิดก็จะจิกไว้นะคะเพื่อนๆ แล้วนิ้วชี้นี่ก็ดุนไว้กับนิ้วโป้ให้กดเข้าหากันเลย บีบให้แน่นๆนะคะ แล้วก็เอานิ้วโป้กดนิ้วชี้ดันไว้แบบนี้นะคะเพื่อนๆ หมุนไปรอบๆค่ะ กดแล้วก็ ไปเลยนะคะ บีบให้แน่นๆนะคะ แล้วก็เอานิ้วโป้กดนิ้วชี้ดันไว้แบบนี้นะคะเพื่อนๆ หมุนไปรอบๆค่ะ กดแล้วก็ ไปเลยนะคะ